นู่นนู่นนู่น
ดู
นู่นหันไปนู่นดู นั่น นั่น
มะขามเทศล่วงเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูสิ
อะไรอ่ะ
เวรนี่ไม่ห่วงแผนที่เลย
เฮ้ย
อะไร
ใครวะเอาผ้าคลุมโต๊ะจีนมาซักเนี่ย
ไม่ใช่ผ้าคลุมโต๊ะจีน
ใช่
อะไร
อันนี้ปอกหมอน
โหเหรอ
ปอกหมอนบ้าและผ้ากันเปื้อน
อ้าว จริงเหรอ
ชัว
เฮ้ย เร็วๆเข้า
ไป
ว่ายน้ำกันเร็ว
อันนี้ไม่ใช่ของแก
ขึ้นมา
น้ำกันไหม
ขึ้นมา
นู่น
ชิวชิวชิว ตายเถอะ
มองเห็นแม่สาว หัวดอน
แหมหัวดอนนะ
มองดูหล่อน น่ารัก
อยู่หัวดอนเหรอ
เจ้าอาบ
ได้ดีนะร้องหัวดอนนะพ่อ
พูดให้ชัดๆหน่อย
ถ้าร้องหัวกูเลยยุ่งเลย
เจ้าอาบน้ำดูงามนะ เธอน่ารักนะ เลืองลา ยิ่งตอนนอนง่าย ตีกันเชียง
เลยฉันมองเห็นเขียงกัญชา
มึงนี่
โอ้โหฟูฟ้องเลยไม่ได้ยำเลย สวยๆทั้งนั้นเลยอะ
เห็นเธอถูโนนถูนี่
แม่กำลังทู
ใจหาย
อะไร
จะว่าหรือไงจะว่าหรือไง
แกร้องอะไรเนี่ย
จะว่าหรือไง
เอาไป
ไม่ต้องร้องแล้วแก
เอ๊ะกูลิเกนายวอน
ทำไม
กูไม่ได้มาเก็บบัตรเก้าอี้
แกร้องไม่เข้าหูคนนะ อย่าทะลึ่งนะ
เห็นเธอถูโนนถูนี่
ทำไมจะลืม กำลังทู
และอีนั่นก็ไม่เปลี่ยนที่ถูจริงๆมึงถูอยู่ที่เดียวนะ
อะไรวะ
มึงอย่าร้องเพื่อนกูขอร้อง
ไอ้ผายหนังไม่ดังไอ้ที่ผายสไลเดอร์ดังก็หนังอีก เหี้ยนกกูจริงๆ
เห็นเธอถูโนน ถูนี่
กำลังถูตรงนี้ ตรงนั้น
โอ้ยโล่งอก
แล้วเลยไปถู ไอ้นั่น
งานที่เก่าเลย
แม่อีตรงนั้นเข้าท่า
น้ำใสๆน้ำมันไหลจี
โน่นกูมองเห็นผีตาปลา
เฮ้ยมีจริงแม่ผมเคยเรียก
เหรอ
แม่ผมเคยบอกว่ามี
เหรอ
โบราณเขาเรียกอย่างนี้
มึงว่าอะไร
มึงดู อย่างกับกำมังข้าวหมาเลย โอ้โห
ที่ป่าน้ำพริกแลบเลย
คงอดตัวสาว เพราะกลัว จะเกิดเรื่องเศร้า กับพวกสา
สวยจริงๆว่า
วๆนี้นา
เสียงดังจัง
ถ้าใคร แอบดู ตัวหญิง
ขอให้ กุ้งยิงขึ้นตา
โอ้โหไม่ดูแล้วผมไม่ดูแล้ว
มึงเอาไปเลย มึงเอาไปเลยไม่
นะ
พ่ออย่าดูเลยพ่อ
เอาหรอก
ทำไม
เดี๋ยวผมยิงขึ้นตา
กูไม่กลัว
ทำไมไม่กลัว
กุ้งมีปืนไงล่ะ
เชื่อ
ว่ายน้ำกันเร็วว่ายน้ำกันเร็ว
เฮ้ยกูอยากอาบน้ำว่ะ
อย่านะเฮ้ย
วันนี้ร้อนผิดปกติ
อย่านะ
แกไม่ดาวเหรอ
ย้อย
ไม่หนาว
ย้อยย้อยย้อย
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ย
มันไม่ใช่ของบ้านเราแล้วโดนไปสุ่มสี่สุ่มห้ายังไงแล้ว
โดดลงไปโน่นแล้ว นั่นไม่พลาดไปเลย
นั่นอุ้ยโหดำไปแล้ว
เออ
ดำไปแล้ว
แล้วดำปืดซะด้วยสิ
เฮ้ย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 เดี๋ยวมาทุบหัวกัน
อะไรแถวนี้เนี่ย
ไปดำที่อื่นมีนางเอก
ทำไม อ้าวไอ้เหี้ยจะให้กูทำกระเหล็กกระหลางกัน
เดี๋ยวต้องดำไปของคนอื่นนู่น
ไม่พลาดไปเลย นั่น เห็นไหมขึ้นมาเลย
เป็นไง
ขึ้นไม่ไหวเลยกู
เป็นอะไรพี่
โบราณเขาเคยกล่าวไว้
ว่า
ถ้าน้ำนี่หากแม้เราไม่คุ้นเคย
เออ
อย่าลงไปเล่นอย่าลงไปอาบ
ใช่
มันจะเกิดอาเพศนี่แสดงว่าไปชนโขดหินมา
เปล่า
ดำไปชนตอมาสิ
ไม่ใช่
แล้วไปโดนอะไรมา
เต่าเน่าลอยน้ำมา
พี่เป็นอะไรอะหน้าตาไม่ดีเลย
จริงเหรอเท่าเน่าเหรอ
เหม็นยี่บ้า
ไม่นะ
บัวขาว
ทำไม
พี่ว่าเราขึ้นกันเถอะ
ทำไมเหรอ
ตัวเงินตัวทองว่าจะไฟเลย
พี่พูดจริงปะเนี่ย
มันมองมาจ้าเอ๋พี่ฟ้าหางมันไม่ทัน
เหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเป็นเหี้ยเลย
แกเอาที่ไหนไหว้เมื่อกี้
พี่หนู
โอ้ย
เฮ้ย
เป็นอะไรอะเป็นอะไรตายแล้ว
เป็นอะไร
ปลาตอด โอ้โห ก็มึงนั่งไม่ขยับเลยอะ
จะผายนั่งน้ำไปก็ตก
ปลาถึงได้ตอดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกูลองความแม่น
เราความแม่นยังไงพ่อ
ของกินนะนี่
เดี๋ยวตีกันเชียงตีกันเชียง
อาหารเรา จะเอาไปปลาเล่นไม่ได้เดี๋ยวเราจะต้องเดี๋ยวไม่มีอาหารกินนะเพื่อนอย่าทำแบบนี้สิ
ตีกันเชียงเลยพี่
กูไม่ได้ไปปลาโป่ง
โอ้เอ้ย
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่
ขอปลาเป้า
แน่เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่แม่ซะด้วยเว้ย
โอ้โห
แม่นว่า
แม่นดิ
เป็นอะไรอะพี่โวยวาย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เรื่องอะไรอีกล่ะ
เฮ้ย
ใครเอาอะไรฟาด
อะไร
เฮ้ย
พี่เปล่า
อะไรพ่อ
ฮะ
แกกูมุกไปไหนเลยวะ
เอ้าแกเคยเห็นปลากินอาหารหน้าวัดปะล่ะพ่อ
บุ๊บ
อะไรอะอะไรกันเดินอะอะไรใคร
บุ๊บ
ไม่มีใครเขาขว้างพี่หรอก
แล้วมันมาจากไหนอะ
ลำธารแถวเนี้ย ต้นไม้มันเยอะแบบนี้ก็น่าจะมีนกกันนะ
นกเหรอ
แต่เผอิญไอ้นกตัวเนี้ยขาคงแปรพี่คีบอาหารไม่ค่อยอยู่สิ
ไอ้นกขาแปรเหลือเกินเลย
ไอเด็กเวน เด็กที่นี่ใจดำยิงนกตะขาแปรไปแล้ว
เออ นั่นสิฉันมั่งนะ
เออ
เฮ้ยมั่ง
อีดูระวังนะ
นี่
เฮ้ยแม่นว่ะ
พี่เอาอะไรมาขว้างฉันเนี่ยฮะ
สามลูกเลยอะไรวะอะไร
เอาอะไรมาขว้างเนี่ย
เปล่า
เสียงดังเสียงดัง
พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเปล่าอะไรอะ
เฉยเฉย
แล้วอะไรอะ
ทำไมก็คงเป็นนกอีกก็แหละ
เอ๊ะ
นกเหรอ
คงบินมาด้วยกัน
โคตรนกเว้ย
เออ
ไอตัวเมื่อกี้น่ะขาแปร แต่ไอตัวนี้คงตาตี่บินชนต้นไม้แน่เลยเชื่อสิ
โอ้มึงทำเนาะ
เออ
ไอ้เทพไปให้มึงเขียนตาม
ใส่กากเพชรเหรอ
ทำไมล่ะใส่กาเพชรแผลบ
เฮ้ยแกโยนกันหมดแล้วอะ
เดี๋ยวเข้าตาจะป่า
เดี๋ยวข้าโยนมั่งพ่อ
เอาไหม
เอาข้าต้องโยนมั่งสิเดี๋ยวรอแป๊บ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วเฮ้ยไอ้เฮ้ย
เฮ้ย
ชัดเลย
เป็นอะไร
ไอ้วีน
เป็นอะไร
กูตายแล้ว
เป็นอะไรนี่โอ้โหคว้าหลังเอกซะด้วยเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่อ่ะอยู่ๆมันก็วูบอ่ะโอ้ยมึงเดินขายน้ำส้มมากหรือเปล่าเวียน
แน่
เฮ้ย
หัว
และพาเพื่อเนี่ยมึงดูดีๆนะ
เออมัน
มึงอย่าไป ใช้ถุงสี่ถุงห้านะ
ทำไมวะ
โอ้โหนางลิเกแกไม่เห็นเหรอห้องน้ำอยู่โน่นเดินไกลอ่ะ
ทำไม เออแล้วมัน
นางเอกลิเกเขาผัดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
เอาเขาก็นุ่งกระโจมเขาเออ
นี่ ลุงกระโจมห้องน้ำอยู่ไกลก็เดินไปหน้ารถตู้พอมองซ้ายมองขวาไม่มีใครก็
ใช่ เออ ทำไง มันก็เรื่องของเขา
พอเสร็จแล้วก็
แกรู้ได้ไงเนี่ย
ไม่เชื่อลองดมดูสิ
นี่
ฮะ
เดี๋ยวจะว่านะ
ฮะ
ยายเล็กขวัญชนก
เป็นไง
ไปที่กูนึกว่าผีเข้าแล้วโอ้โห
ทำไมอะพ่อไปหน้ารถตู้อะ
กูเดินไปพอดีกูก็จะยิงเสียงอีเล็กว้าย
งูกัดนะสิ
งูเหี้ยและต่อแทง
แทงอะไรพ่อ
หูมา จ้าเอ๋
เออ
ตายแล้ว
หมดเลย
ตายแล้ว
มีคนแอบดูทำไงดีอะ
หมด
ตายแล้วหนู
พี่
ไม่ต้องดูแล้ว
ทำยังไงดีพี่ทำน้ำฝุ่นแล้วแล้วทำยังไงดี
ทำอะไรอะ น้ำฝุ่น
นั่น
ก็ว่าแล้วที่ผาย
เขากวนน้ำขุ่นหมดแล้ว
ทำน้ำฝุ่นแล้ว
อดดู
ไม่เป็นไรน้ำขุ่นไม่เป็นไร
ไม่อะ
กูพกถุงต้มมาจากบ้าน
แฝง
เอาแฟงเลยโอ้โห
เออแฝงไปทางนั้นเยอะๆหน่อยแฝงไปตรงนั้นหน่อยเยอะๆหน่อย
พ่ออย่าแขวงทางนี้พ่ออย่าแขวงทางนี้เดี๋ยวอ้วก
แหมไม่อยากเห็นอยากเห็นแต่ของนางเอกเดี๋ยว
เออ